สวัสดีค่ะวันนี้ขอเสนอพระธรรมเทศนาของท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเรื่องรถแห่งธรรมชนะซึ่งรถทั้งปวงขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะรถแห่งธรรมชนะเป็นรถทั้งปวงคำว่ารถทั้งปวงก็หมด รถอะไรทั้งนั้นรถแห่งธรรมนี่เป็นยอดเืิชนะรถทั้งกลัวที่สารได้ชั้นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีาติเป็นพระภัไยได้ผ่านมาแล้วข้าทุกรถทุกข้า มีความหนักเบามากน้อยเยทียไรปรงท้าบหมดแล้วก็ปรงท้าบรถแข่งรำประจักก็ถไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยมคือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารท่านั้น้นก็บรสิสุุดนั่นแหละแล้วเอารถที่โดยทรงกระจกเนี่ยก็ถายแล้ว ออกมาก็ะาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแน่นอนไม่มีอะไรผิดไปแน่นิดหนึ่งเพราะได้เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระทยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับถือกังพระองค์ก็ทรงหากหมดได้ทรงลิ้มรถหมดแล้วรถทหงธรรมก็อ่สงนิ่งเพื่อพระทย จึงได้นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถแห่งธรรมนะซึ่งรถทั้งตัวคำว่ารถแห่งธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผู้เด้นบริจาคทานได้รับความโ e. อบอี่นรู้สึกว่าใจมันทองขึ้น อาการเองเคยเป็น้ะไ้ทำบุญใหาทำสั่งถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี่มันทองขึ้นมันเมาดันหมดริงที่เราทําไปนี้คือประโยชน์แก่ผู้ให้อะแกกผู้รับจริงจริงเราให้จะเชื่อผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจถ้าจิตใจเรารู้สึกมันทองขึ้นมานี่ก็เป็นรถอันหนึ่ง ความลดแห่งความตนหนิงนั่นก็พูดไม่ได้อันนี้มันชนะลดความต้นหนิงไปได้วัตถ,ถุสิ่งของเงินทองแล้วไม่ว่าอันใดเมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทำไมจะไม่รักให้สงวนต้องรักต้องสงววด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรม ที่ได้เคยสั่งสมการคัะเจตนานี้มาเป็นสองใจเช่นเดียวกันเป็นวิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความเจ้าหนีเหนียวแน่นความเึงแจกตัวนั้นได้ทั่วความสุขจากผู้อื่นโดยมิฝังสิ่งตอบแทอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนมุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำุณดีต่างๆเท่านั้น พานักษาศีนก็มีความเย็นจิดเย็นใจเพราะศีนนั้นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่ความความโิภความกระทบกระเทือนซึ่งกันและกันกระทบกระเทือนสมบัิกระทบกระเทือนจิตใจคล้องใจกันเราก็รักษาไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมบัิคนอื่นและความความโลภแกเราเราเองก็ภูมิใจว่าได้ทําประโยชน์แก่ตนเองในรักษาตนเองโดยซึ่งหมดเกิดขันถูกต้อง เป็นการกระทบกระเทือนแจกผู้หนึ่งผู้ใดข้อความผิดสีห้องเกมีรถแทนสมาธิหยุที่เคยคุ้งเคื้อเห่หลงวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดิน,ด,นดิน่น,นอนเป็นจิตคิดเต็นไปได้วยความรุ่มร้อนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความแาบแส่ความาวามุ่นวายต่างๆแล้วมา,าปรา,ราออกฏเปแทนความสงบขึ้นมาภายในสิตใจมีก็เป็นรอันหนึ่ง สามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหย่ยิ่งวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วเพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไงเพระยิ่งจะให้เจ้าของมีความอดหิ่งมีความปีติยินดีในความสงบถุกแล้วมีแสไใจที่จะทพิ่มบำเพ็ญจิตใจคนิ่มให้มีความสงบแน่นหนามันคงมากยิ่งขึ้นเพราะเพื่อ,อรด แห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลำดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นเลยนะเชียงรสมาธิก็ทําให้เราเืนคเืนทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่นยวนวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่ยวแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบาบาไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งเกินหนูเป็นรอดเงิน รถปัญญาซึ moment, ่งขอถอนพิษภัยได้แก่พิเรศแต่ละประเภทประเภทตอกได้เหมือนถอดเชือนถอดน้ำออกจากตูของเราพอเป็นรถอันหนึ่งอันหนึ่งโดยลำดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นยาก็สามารถถอดถอนพิเรศขั้นยากออกได้ซึ่งเป็นเชือยน้ำชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเกียรติแยงในทนายจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนพิเรศส่วนละเอียด อันเป็นเชี่นนามส่วนลเอียดเฉียดแทงจิตใจนั้นออกหน้าโดยลำหนักลำหนักจนกระทั่งปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็ภนภัยหรือเชี่ยนนามนี่คือพิเสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยชิ่นเชิงผู้นั้นชื่อว่าไดร้รับรถแห่งธรรมโดยก้มดูตามหลักที่พานพูดไว้รถแห่งธรรมชน,นะที้รถทั้งปวง นี่เป็นความสุดยอดแห่งรลในโลกนี้มันมีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ผู้ใดลิ้มรสแห่งธรรมนี้ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยชิ้นเชิงโดยไม่มีความติตอกจิดใจพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนวนน่ารถแห่งธรรมนั้นคือรถทั้งปวง หมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดงงแข็งรำทั้งหลายนะรถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความจิด่จางหางเหินห่างเหื้อนจากความสุขอันเป็นบุญมสุขตลอดไปนม้จะเป็นรถแห่งรมในขั้นข้องเฉี่ยอยในวันผาขอเป็นรถที่จะยังคูณนั้นให้รับความสุขความสบายในพกนั้นนานตลอดไป นี่ท่านเรือกานิตรก็เป็นมิแท้มิรทึ่งเป็นพุ่มตายได้แท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นนบถ,ถ้าอันนี้ด้ดับใจของหราทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีผู้ลและอรุศลเป็นเส็นทิศทางเดินเพราะฉะนั้นคู่ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบคนเพีง จึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศท,ทางเดินอันดีงามได้แจ่เิธมถมซึ่งจะเป็นเครื่องทะยงเราให้ปสูสุสถาถานที่ดีขจิตขึ้นมานมีคือคูอค่รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนักสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนมาปอกุศลนั้นเป็นไถ มีมากมีน้อยก็คอยรังแกรังควานคอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอากาบทั้งหลายมีพระพุธทธเจ้าเป็นต้นเป็นทรงสิเทเกียรนแนะนำสั่งสอนให้รู้โทษของมันนะหาอุบายวิธีแก้ไข,ขออกโดยลำดับลำดับนะอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภยัยเข้ามาเกี่ยวพันกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี่เลย คุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติทำผัสก,กัรทำแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากคุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันทำกับจิตจึงแยกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้น การปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิตการแก้สิส่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำระล้างทำสกรกโส,สม,มมออกจากจิตใจทั้งหมดะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือเรือกษาตนโดยชอบธรรม ศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สําหรับผู้ผูกพปฏิบัติจะได้ดําเนินตามนี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะคุงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําบาบลาบับจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแต่งสตรพส่วนอะไรจากพุทธบริสัรที่ปฏิบัติตามพระโอวาทคำสอนข้อโคงเจ้าเลย แาพระองค์เมีความสมบูรณ์คุณผสเเ็นที่แล้วเรียกว่าบรณะุพไม่มีอันใดจะขาดแต่เกินบกซ่องในพระทยที่บริสุทธิ์เป็นส่วนแล้วนั้นจองไม่จําเป็นที่จะต้อง้มาแยกดังสามตัางส่วนออาจากพุทธบริษัททั้งหลายศาสนาจึงเป็นของกลางวางไว้ดุจพระเมตตาเรื่องมรวน ไม่มีอันใดเกี่ยวกลเราอการมิตรใดๆผลจะคุงได้นัาตอบแทนพระองค์ไม่มีประทานไม่ให้แต่โลกด้วยความบริสุทธิ์พระไทยและพระมิฟาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบกับพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสรภาษิธรรมซึ่งพระองค์ท่านจลับได้ชอบแล้วและเป็นนิยาน,นิกรรม นานตัดคู้ประพฤติปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปสรรคเรื่องจิตขวางหรือกองอทุกข์ไปได้โดยลำหับเป็นธรรมทั้งถึงยุทธปณิพันเราจึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เยื่อธรรมะจากความเป็นดีที่ไม่เป็นศานาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ ให้ขึ้นไปเป็นน้ำหนักน้ำหนักสมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดทำล,าล้างส,สิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของส่าไปตามๆกันจิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเสร็ว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรนี้จะมีความรักชอบก็ต้องศูนย์ใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รับชอบแต่ เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับบรรทาตนเองให้ดำเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องหรืองานนั้นผลจะคุณได้รับเป็นที่คุณพอจัดเช่นเดียวกับเราทํางานให้ใค่จะมีความพยาง,งามนนเตียมกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความที่ขี้เกียดก่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบังคับว่าต้องทำเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นงนะั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้น ผลที่ผมได้รับข้เป็นที่พอใจมีการปฏิบัติศาสนธรรมข้อเป็นสเส้นนั้นความค้างบางครงคาวมีความาพอดแท้อ่อนแทำมีตีกเจียนจนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการากเหยียบย่ำทำลายจนลงอีกามากมากก็มีเพราะความรู้ข้อไม่ถึงตาแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลขนระดับในเหยีผลดีแล้วก็นํานเหตุผลนนั้นมาแทไขดัดแจงความคิดที่ไม่ดี้ให้ห่างเหยือออกไปจาก ตัวเองแล้วดำเนินตามหลักธรรมหลักสุขผลนั้นผลคุณที่คุณไนี่ยนะก็เป็นที่พอใจธรรมนาจิตใจเราที่มีกิเลียอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษต้องถูกบังคับถูกกดขี่ถูกสุขผลทรมานถูกเชื่อนถูกอีถูกเนี่ยการข้ามสอนยุนาว่าการหนักเบาเป็นธรรมนา ถ้าจะก่าวให้เป็นตามลำพังของนักโทษนั้นก็ไม่ได้งานมีนักโทษเป็นเรืยองการค็กินเข้าหลงเสียเข้าหลงแต่เราเปล่าขนดูคุณได้รับก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผู้คุณต้องบังคับบัญชาให้ทำตามง,งานเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปอม่าีเี่นปัญหาอาศวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันเข้าข้างานิด มันทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทาสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความโสโครกโสมมเป็นไปเพื่อความทุกข์ยากลำบากทีเหลยกมันเป็นของโสโครกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากให้เราดําเนินตามในท,นทางแต่หลักรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราผู้นักสือหลักครรลศาสนาก็ต้องศูนย์ที่เหล็ก ความี่เลสกิงเป็นเหมือนกับคามทรมานกันคามทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามโุกเราก็ต้องมีความลำบากลาบนเป็นธรรมดาในการฝ่าฟืนนี้ก็กับกิเ็สทรมานที่เด็กัทีิเ็สอยู่กับใจเราธรรมก็อยู่กับใจเราธรรมแค่ี่เลสก็แค่ที่หัวใจเราธรรมระทุทธรรมก็พุทที่หัวใจเราหัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนยิงเป็นสนามโุกระหว่างธรรมกับที่เ็สสู้กั Mira, <S 2> <S 2> s <S น ทำต้องได้รรบความลำหากเป็นธรรมดาบางทีนั่งงานเนี่ยมันก็เสียคับท่าคับข,ขันต้องเก็บต้องปวดนั่นงปวดนี้จิตใจอ,อยากไปคิดไิตา,ารรมเปิดใจกปคิดไม่ได้ต้องสูกบงังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความละบากแต่ละอย่างละอย่างความละบากเหล่านี้เป็นความละมากเพโทษผลอันดีจึงไม่ถือเป็นอุปสรรคทึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าถ้าถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สาม,มารถทาได้เหมือนเเรานี่ก็มีเยอะแต่เรายังมาฝึกมาผลผลเทมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และความเพ็นอยู่อยางนี้โลกที่เขาหนับถิอที่เขานิยมมากังว่าเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มากระพืปฏิบัติอยู่เ่นนี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกันตามความยงของโลก เป็นเรื่องของที่เล็แต่เรื่องของธรรมนี้เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสาหรับผู้บาลพ็ญเทนตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันทงที่เราทั้งหลายมาผุกพันทรมานอดนอนผ่อนอาหารทรมานกายทรมานจิตใจทุกคนเพื่อเพื่อทมนี้เส็นทางที่ถูกต้องมีงานและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแถว ออกแต่วาระแต่ละวาระหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นเป็นไปด้วยอัดด้วยธรรมจึงเป็นวาระของจิตที่คิดออกด้วยดความเป็นของหนึ่คุณค่าทำทำคุณงามความดีมันก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยนั้นทำถ้าไม่สัยไม่มีมันไม่อยากทำขูนขูนยิ่งกว่าเราคุมหมาใส่ฝนด้วยธรรมนะครับเห็นนีมเหรอขึ้นหมาใส่ฝนหมาจะขาดขนเมื่อไหร่ขูนใส่ฝน ทั้งร้อาท,ทั้งยิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของคุหน้าที่มันไม่อยากจะตากฝนเหตุการณ์ของเราที่เห็นต่ทานันก็เป็นเช่นนั้นการทํานั่นเป็นเหมือนกับฝนน่ะมันก็เป็นเครื่องทรมานตัวเองเกียดแฉะหนาวสั่นไปหมดไม่อยากทําแต่ที่มีนิสัยในอยู่ภายในจิตใจแล้วมีความก็ยิ่งในการพุทธปฏิบัที่มั อ้ายากก็ทนลำบากก็พอใจขอให้เลยบำเพ็ญจริงาความดีตามความชอบใจตามความต้องการของคนก่อนแล้วแตเกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแ้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทาง,ทาง,ทาง,ทงตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เพื่อเราได้เห็นไปจับตาไปจับใ,ใจของเราแย่ทุกสิ่งผลหรักธรรมะที่นักปาผู้เลืกโลกส่าสอนไว้เราจะไม่เห็นไปจับภายในจิตใจของเราและนักป่าเ่านั้นเป็น ผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกโหกเหมือนันโลกทั่วไปเราขอน้องการเข้าหายชีวิตต่อ,อท่านด้วยคำว่าพุทธังธรรมังฉนังฉานมิประการด้วยการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประกันชื่อชื่อจึงชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิง่งที่มีคุณค่ามากไา้ บำเพ็ญเป็นผูน้ชบบูชาธรรมบูชาสันติบูชา,รรา,รรา,รราด้วยทางจิตใจและด้วยการประปฏิบัติของเราเชื่อเรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีศาสนาเป็นผู้ครองจิตใจของเราแทนที่จะที่เห,เหลือจะครองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นรื่งทรมทา,าครองจิตใจของเราจึง่ผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึง การพูดปฏิบัติของเราดังที่ดำเนินอยู่เวลานี้กับทิดในโลกทั่วไปขึ้นหาหลักเพนไม่ได้เลยฉะนั้นเราจะเห็นมาเราได้เปลียนโลกทลายหรือมากมายคำว่าความสงบของใจความถูกของใจที่เกิดขึ้นจากการพูดปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสนใจนั้นมีเป็นนมาที่เรียบถ้าจะคิดเป็นเปรเซนเห็นแตถึงข้าวคือข้าวโปรเซน เรานียนะ่ยเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกแต่มนุษย์ผู้กระทำผู้ปฏิบัติธรรมข้าวจะข้าวเปอร์เซ็นต์คงจะเป็นเรื่องทั่วโลกส่วนหนึ่งเปอร์เซนก็หมายถึงผ,ผู้สนใจพุทธศาสนาในปฏิบัติตนจนตรากทผลเป็นที่ยอดเยีจจ่ยมภายในจิตใจมีนมีมีจำนวนน้อยมากแล้วเราก็นับเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นนี้ซึ่งแต่ว่าเราเป็นผู้มีมากศาสนาพอสมควรแล้วที่ควรภาคภูมิจิตใจของเร และก็ควรปฏิบัติเลื่อไปตายเมื่อไรก็ตายเถิดป่าช้าของเรามีอยู่ทุกแขนทุกขนอยู่ในสกุลนาคานี่หละ้าอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกุลนาคาแตกที่โซนนาคาไม่ได้หมายป่าช้าแต่แต่หมายถึงโซนนาคาด้วยด้วยกันทั้งนั้นเราจึงไม่ควรมิตรการทังเพฐานที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนๆทั้งหมดที่นอกไสกาคานี้การที่ารนาก็ให้รู้แจ้งเรื่องป่าช้านี้กระจัดจัด การไม่แจ้งสัจจะภาพคือความตายว่ามันอยู่ในสุขนการนี้เดยท้าเกนด้วยดั่งาาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ภาพท่าเกิดตายก็ภาพบ่จะต้องที่มีเป็นที่ตายเห็นรสัจเพื่อสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีความเลือกดีให้สงสัยในภาพนี้ภาพนี้อันเป็นการก่อควาจิตใจจนให้ยุ่งกับเล่าพระพทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อตาง อันต่างเป็นความจริงอยู่ยตามปกติของเขาแล้วและคนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นความยุ่งเหยิงรุนมายหรือความกังวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความกดทงจิตใจก็ค่ายเบาๆมันไปโดยลำดับนันดัางอยู่ที่ไหนก็สุขปโตนั่งอยู่ก็สุดประตนเดินดนนูนอนก็สุขโตเป็นอยู่ก็สุขโตตายแล้วจะหาทุกข์มาดยุดขั้นได้ยังไงเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดี สร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เข้าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่คือการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อเป็นที่มงคุณแก่ตนสมกับความรับผิดชอบที่ชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้าเราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสั่งของพระเจ้าขอให้ฉันขอให้อุตส่าห์พยายามด้วยกันจน ถ้าสร้งชีวิตหาให้แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันยินขอดุีการแสดงเป็นทงสขาบอกว่าระหว่างที่ปฏิบัตินี้เธอ,อ,อมองเห็นตัวของเธอเป็นศัตรูต่างๆแต่ละข่างแต่ละช่างในรูปของศัตรูซึ่งที่กล่อมก็มีที่กล่อมมีจุลน์ลแล้วก็มีกมอกและทั้งหลังที่สุดนี่ก็ อ๋าเนเป็นานะบอกว่าท right so yeah. ั card, so ้งน right ั้นพอโชวิตัวเป็นชางก็ก้มีกราบท่านนะเนี่ก้กราบก็มลงไกราบท่านเในรูปของช้างกราบท้างเหรออ๋อท่านเป็นโัว์เกียที่เป็นชางค่ะแล้วก็กราบค่ะกราบอาจรย์หนึ่ง ถ้าบอกว่าฝันอาบอกว่านางเห็นนิสแตนเป็นปัก์แต่ว่าเทนินี่ก็เป็นสักที่ดีในไทเพราอว่าห็งแม่ไม่ไม่ตีเยี่ยงไทยเลยคะเป็นสักด์ที่เลี่ยงค้องถึงแมเป็นกบกเป็นกบที่เี่ย้ใหพอนางเห็นนี่หรือเขาบอกว่ามันมันเหมือนจะเหมือนจ็อยู่ในอยู่อยู่ในใจจะได้เห็นก็เป็นเป็นคเป็นเป็นรูปร่าง แต่จริงๆข้นข้อถามกันเหมอนกันว่าเห็นออกมาเลยหรือบอกว่าเห็นในเข้าใจว่าใช้ความเข้าใจว่ามโนภาพมันเป็นคำถามนี้ว็นี่ซึ่งเล่าเล่าฟังหรือเป็นคำถามคำถามแต่ก็เจอเจออยากจะทราบมีความหมายอะไรหรือการปฏิบัติหนึ่งเป็นการปฏิบัติ แล้วอาจาตอบแล้วค the ุณเกียรติชาติเไงเจนจะตอบความเกีรตาบิจะบอกเครอยากจะถามไม่กล้าที่คนในอาสาจะถามให้อ๋อไม่กล้าถามเราก็ไม่กล้าตอบเพื่อเกียดก็ถามกลัวเดี๋ยวเ้าจะดีเอากลัวจะดุนะอะไ อีการไเหเสือตันึงชไม่เจ้ากูมันจะหมอกไม่หมอกมันะแบนนอกอสารยืก็หมอกเลย่งดูกระโูกเวลากระโดดมันหมอกไม่หมอกมันดูได้ใช่ไหมเฮ้ยเวลาคิดเปลี่ยนก็หมอกไม่ต่อไม่คิดเปี่ยนเนี่ยมันืองที่เยอหมอกถัดนี่ไหนก็ทัแล้วม่เป็นมโนภาพเราก็เห็นอยู่แล้วน ขาม,ม,ม,มาเชื่อที่พี่นาแลเพราะ่เหม่องนี้กับเรื่องของเรามันผิดกันที่ตรงไหนก็คือสัตว์นี่มันจะเป็ของความรู้มันกว้างแคบต่างกันไม่เชื่อหบือียา่ฟังกันเน้เรื่องวัจจะคือความหมุนเวียนนั้นเขาขโมยม,ม,มาแบกของเขาเรากโมนมาแบกของเราเนี่ยพี่นายนะที่พี่นาเป็นทาง ลเลาไม่ยอมเหนมนราแบบของเราข้ามูลเหลือของเขาแต่ก็อยู่ในวงของวัตถุเป็นผู้เดินในวัตถุเด้วยกันนะนี่ถึงเป็นเรต้องอาศัยภาพนั้นมาถามเป็นปัญหาเอาภาพจากความคิดธรรมดาหรือเอาภาพที่เรามองเห็นในที่ทั่วไปธรรมดาเอามาพิจารณาก็ได้ความอยนนะ่างเราแค่นี้เข้าใจเลยอืมเข้าใจยัง นน่่่ะไมมมด้้าาาเเอออองงงงคคคคคุุณณยยยกตบบธิัััหลพระธรรมเทศนาได้จบลงแล้วติดตามรับชมและรับฟังธรรมดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรมและทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านค่ะสาธุ